ห้า อันดับนะครับของการออกกำลังกายที่จะเพิ่มความหนาแน่นกระดูกนะครับว่ามีประเภทไหนบ้างนะครับ เรื่องของกระดูกบางกระดูกพรุนนะครับ เราพบบ่อยในคนที่อายุเกินกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือการหกล้มนะฮะมีความเสี่ยงเรื่องของการกระดูกหัก แล้วก็ทำให้เกิดการติดเตียงขึ้นมาได้ ทีนี้เวลาเราจะเพิ่มความหนาแน่นกระดูกนะครับ นอกจากการกินวิตามินดี เสริมแคลเซียมนะครับ เสริมแมกนีเซียม เสริมโบรอนนะครับ เพื่อความแข็งแรงของกระดูกแล้วเนี่ย การออกกำลังกายครับ ดีที่สุดอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือการออกกำลังกายแบบ weight training นะครับ มันจะทำสามารถทำให้เพิ่มความหนาแน่นกระดูกได้ดีกว่าแบบอื่นๆนะครับ อันที่สองนะครับคือ high intensity interval exercise ครับ คือการออกกำลังกายแบบให้ชีพจรเต้นเร็วนะครับ รวมถึงเรื่องของการวิ่งแล้วก็การกระโดดด้วย อันดับสามนะครับคือเรื่องของการทำไทจี้นะครับ อันดับสี่ครับคือการทำพิลาทิส และอันดับห้านะครับ